นักท่องเที่ยวต่างชาติแน่นถนนคนเดินเจียงใหม่ อานิสงส์สปาตันโลก คาดเงินสะพัดกว่า 300 ล้านบาท คุณผู้ชมช่วยกันแชร์ข่าวนี้ออกไปนะครับ จังหวัดเชียงใหม่บ้านเฮาคึกคักแล้ว นี่เป็นบรรยากาศถนนคนเดินวันอาทิตย์ที่ผ่านมา นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติแน่นขนาดเลยครับ ป้อก๊าแม่ก๊าบอกกับทีมเสพข่าวเชียงใหม่ว่าแน่นกว่าหลายอาทิตย์ที่ผ่านมา ซึ่งเมื่อวันเสาร์อาทิตย์มีการแข่งขันวิ่งสปาตัน กับว่าวิ่งวิบากที่สนามการแข่งขันห้วยตึงเฒ่าจังหวัดเชียงใหม่ระหว่างวันที่ 28 ถึง 29 กันยายน มีนักกีฬากว่า 50 ประเทศ นักกว่าเกือบ 5,000 คนมาร่วมแข่งขัน และยังมีผู้ติดตามแหมกว่าบ่ต่ำกว่า 15,000 คน คาดเงินสะพัดเชียงใหม่นักกว่า 300 ล้านบาท ตี้ถนนคนเดินวันอาทิตย์นะครับ ตี้ต้าแปเนี่ยคึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ก็ปากั๋นมาเลือกซื้อครัวสินค้าของที่ระลึก กว่าร้อยละ 80 เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ก็ปาครอบครัวมาจับจ่าย ซื้อของอาหารการกิน ซึ่งก็ได้รับความนิยมอย่างนักนะครับ โดยเฉพาะของกินบ้านเฮา ก็มีเมนูหลายอย่างตี้ยอดฮิตนี่ ก๋วยเตี๋ยวผัดไทย จะเป็นเมนูตี้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติฮู้จักเป็นอย่างดี ป้อก๊าแม่ก๊าก็จะเยียะแบบสดๆ ใหม่ๆ ในกระทะเลยนะครับ เพื่อนักท่องเที่ยวได้กิ๋นฝีมือคนไทย รวมถึงสินค้าของฝากของที่ระลึกทั้งเครื่องประดับ ตี้น้อยๆ บ่ว่าจะเป็นนี่กระเป๋าเสื้อผ้าก็ขายดี พวงกุญแจ เครื่องเป่าแก้ว ลักษณะเป็นรูปสัตว์ต่างๆ ในวรรณคดี หรือว่าสัตว์ประจำปีเกิด รูปลักษณ์สวยงาม และจะมีสีสันเป็นที่ชื่นชอบของชาวต่างชาติ ในงานศิลปะ ซึ่งก็หลายคนก็จะซื้อไปเป็นของฝาก แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับ จังหวัดเชียงใหม่มีการแข่งขันกีฬาระดับโลกสปาตัน หรือว่าแข่งขันวิบาก มีนักกีฬาจากทั่วโลกกว่า 50 ประเทศ นักกีฬากว่า 5,000 คน และยังมีผู้ติดตามบ่ต่ำกว่า 15,000 คน ตี้เข้ามาแอ่วจังหวัดเชียงใหม่ นายสุภเลิกษ์ เกียรติทองกุล ผู้จัดการอาวุโสสำนักส่งเสริมการจัดการประชุมและนิทรรศการภาคเหนือกล่าวว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามีนักกีฬาและผู้ติดตามมาแอ่วในจังหวัดเชียงใหม่ มีเงินสะพัดบ่ต่ำกว่า 300 ล้านบาท